น่ารักจัง
อ่าเคยได้ยินแต่หมี่โยหมี่อะไรเงี้ยขี่โยหมี่คล้ายๆกันใช่ไหม
แล้วผมชอบ คิโยมิ
อืม น่าจะ
น่าน่า
น่าจะคล้ายๆกันแหละครับ
น่าจะคล้ายๆกันเนาะอ่า
คล้ายๆกัน คิโยวอครับผมแล้วก็
โย โยมิ
โฮโกชิพอ
โฟโกชิพอแปลว่าอะไรอ่ะ
โฮโกชิพอคิดถึง
คิดถึง เนาะ
คิดถ
ฉันคิดึถึงคุณอะไรอย่างงี้
งอ่านิวนิวครับ
อืมครับ ส่วนผมก็ แพ้กุ๊กพายโอ
หิว <laughs> หิวก็คือนั่งอยู่หลังเลนั่งอยู่หน้าเล
<laughs> หิวแล้วตอนนี้ แพ้กุ๊ก
แพ้กู
ก็คือ
พายโยมาก
พายโย
<laughs> เออเป็นคำที่ใช้บ่อยไหม
ใช่ครับอุ้ยไปนู้นก็พูดพูดเหมือนกันครับบางทีก็ไปพูดกับพี่ๆทีมงานคนเกาหลีครับอืมไทยกุ๊กพายโย
หรอ หรอหรอหรอ ฟังออกไหมฟังออกไหมได้อยู่เนาะ
ก็ได้อยู่ครับ